สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิเกิลทาโร่ คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามาถึงราศีสุดท้ายกันแล้วนะคะ ชาวราศีมีนค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม มีนาถึง สิบสอง เมษา เราจะมาดูกันนะคะว่าชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภมีไหม เจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับเรา จะมีคดีความอะไรเกิดขึ้นกับเราไหม จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไหม ถ้ามีเกิดขึ้นแล้วเราควรจะป้องกันอย่างไร ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะ ว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใด ไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งบางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ขออภัยพูดลิ้นรัวซะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อมาดามค่ะ เข้าไปที่เพจของมาดามนะคะ ดูดวงไพ่ยิปซีบายมาดามณัช เข้าไปที่เพจเป็นการดูดวงส่วนตัวดังนั้นจึงต้องมีค่าครูใครที่ไม่สะดวกชำระค่าครูก็ ติดตามมาดามทาง YouTube เอาละกันนะคะ หรือใครสำหรับใครที่ เป็นแฟนคลับมาดามมานานแล้วจะรู้ว่ามาดามเปิดสอนลูกเต๋าออราเคิลอยู่ออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่ก็พักการสอนไปสักระยะหนึ่งเพราะว่าลูกเต๋าหมดตอนนี้ลูกเต๋ากำลังผลิตอยู่นะคะใครที่สนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพไปสมัครเรียนได้ในช่วงเดือนมิถุนายนค่ะอุปกรณ์การเรียนจะครบนะคะบอกรหัส พี เอ็น หนึ่งศูนย์ คุณจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าเรียนบอกรหัส เอ็น ยู หนึ่งศูนย์ คุณจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าอุปกรณ์การเรียนหรือใครอยากจะเรียนแบบเจอตัวเป็นๆมาดามไปที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ติดกับวัดใหม่ยายแป้นนะคะคุณ มาดามจะเปิดสอนวันที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาเรียนวันเดียวจบสามารถเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพได้เลย เอ่อ เรียนจบแล้วคุณสามารถขอใบประกาศจากทางสมาคมได้เลยนะคะคุณจบแล้วคุณมีสมาคมรองรับคุณสามารถบอกลูกค้าได้ว่าคุณเรียนจบมาโดยมีสถาบันรองรับนะคะเอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีมีนในช่วงเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรก่อนอื่นมาดามขอสับไพ่ก่อนนะคะแล้วเราจะดูกันแบบจักรราศี ต้องจับไพ่ทั้งหมดสิบสองใบมาดามขออนุญาต ชาวราศีมีนทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับไพ่แทนคุณสิบสองใบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อืม ค่ะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนในช่วงเดือนเมษายนเนี้ย ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ อย่าใจร้อน อย่าพูดจาแรงเกินไปนะคะ คุณอาจจะหงุดหงิดง่ายด้วยภาวะต่างๆที่มัน เข้ามาสุมเข้ามารุมคุณอยู่คนเดียว คุณเป็นคนที่ปัญหาอะไรก็แล้วแต่ต่างๆ โดยมักจะโดนคนเกี่ยงคนเอางาน ไม่ว่าจะเป็นงาน ไม่ว่าจะเป็นความรับผิดชอบอะไรเนี่ยมันจะมาสุมอยู่ที่คุณกลายเป็นว่าคุณก็เลยรู้สึกว่าเครียด คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณถูกทำร้าย การถูกทำร้ายที่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าถูกทำร้ายนะ แต่ก็ยังต้องยอมรับแบกรับกับสิ่งเหล่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะหงุดหงิดง่าย อารมณ์เสียง่าย โมโหง่าย ด้วยตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนกับว่า เศรษฐกิจของคุณมันไม่ดีนะคะ มันแย่แล้วยังจะต้องไปรับผิดชอบ คนอื่นเพิ่มขึ้นคนอื่นในที่นี้มันก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกล มันก็เป็นญาติพี่น้องของเราเอง ซึ่งทำให้คุณตัวคุณเองลำบากอยู่แล้ว ก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าชาวราศีมีนเนี่ยอาจจะหงุดหงิดง่าย อารมณ์เสียง่าย พูดจาแรง พูดจาแบบว่า ไม่ไม่แคร์ความรู้สึกใครนะคะ ที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่า มันเหมือนกับหลายสิ่งหลายอย่างบีบคั้นจนเกินไป แล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราได้รับกลับคืนมาเนี่ย มันกลับกลายเป็นว่าเราไม่ได้รับความรัก ไม่ได้รับความจริงใจจากคนรอบๆข้างมากเท่าไหร่นัก กลายเป็นว่าเอาภาระมาสุมให้เรา แต่พอบทที่ว่าจะได้รับความรักความเห็นใจอะไรเนี่ยกลับได้แค่เพียงเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะคะ แต่ตัวเรากลับกลายเป็นว่าอยากเห็นคนในครอบครัว อยากเห็นครอบครัวเรา อยากเห็นญาติพี่น้องเรามีความสุข มันก็เลยกลายเป็นว่าตัวเราเองอะทุกข์ซะเองแบกแบกรับเอาภาระต่างๆไว้เองคนเดียว เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าชาวราศีมีนในช่วงเดือนเมษายนนี้รายได้จะเป็นอย่างไร จริงๆรายได้เนี่ยงานและรายได้มันก็ยังมั่นคงอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจที่จะไม่ได้เติบโตเร็ว อาจที่จะไม่ได้ก้าวกระโดด หรืออาจที่จะไม่ได้แบบว่าได้เงินมาอย่างง่ายๆ เหมือนอย่างเมื่อก่อนมันมันจะได้มาแบบว่าเป็นขั้นเป็นตอนกว่าที่จะได้ มันจะต้อง อย่างถ้าคุณทำเนี่ยมันก็ต้องผ่านขั้นตอนของการที่จะต้องได้ถึงการที่จะต้องเบิกแต่ถามว่ามันได้เงินดีอยู่ไหมมันก็ได้เงินดีอยู่เงินยังมั่นคงอยู่ยังมียังมีรายได้ที่ดีอยู่แต่เพียงแต่ว่ามันมีรายจ่ายเยอะมันมีมันมีเรื่องที่จะต้อง spoil ออกไป spoil ให้กับญาติพี่น้อง spoil ให้กับคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยกลายเป็นว่า มีรายได้เข้ามานะแต่มีรายจ่ายหลายทางเหลือเกินรายจ่ายบางบางรายจ่ายบางรายจ่ายเนี่ยมันเป็นรายจ่ายที่ ไม่รู้เลยว่ามันมาจากไหนมองไม่เห็นเลยว่าเอ้ยมันมาได้ยังไงมันเป็นรายจ่ายที่บางทีเราไม่ได้ทำขึ้นเองไงมันเลยกลายเป็นรายจ่ายที่เรามองไม่เห็นมันมาจากไหนไม่รู้แต่ถึงเวลาเราต้องจ่ายนะคะเพราะว่ามีแต่คนเอาภาระมาสุมให้กับเราเพราะเขามองเป็นว่าเรามีเงินน่ะ เราช่วยเหลือได้เราไม่พูดเราไม่บอกไม่มีใครรู้หรอกว่าเราไม่มีนะคะเพราะมันมันกลายเป็นว่าก็เลยโดน คนในสังคมคนไอ้คนในสังคมด้วยสังคมก็อาจจะเอาเปรียบเราเรื่องงานแต่คนในครอบครัวญาติพี่น้องมาเอาเปรียบเรานะคะทีนี้เรามามองถึงว่าถ้าเกิดเราลำบากขึ้นมาจริงๆแล้วเราจะพึ่งพึ่งพาใครได้ไหมพึ่งญาติพี่น้องพ่อแม่หรือว่าเพื่อนฝูงพึ่งได้ไหม เจ้านายอะพึ่งได้หรือเปล่าเรามาดูกันดีกว่านะคะเอาเรามาดูพี่น้องก่อนถ้าชาวราศีมีนเดือดร้อนขึ้นมาจริงๆพึ่งพี่น้องได้ไหมพึ่งได้อยู่เหมือนกันนะพี่น้องก็พอจะพึ่งได้แต่ว่าไม่ได้มากนักนะแล้วพี่น้องที่จะพึ่งได้น่าจะเป็นพี่น้องที่เป็นผู้หญิงนะคะถ้าเป็นพี่น้องผู้ชายพึ่งยากมากเลยนะคะอาจจะแทบไม่ได้จากเขาเลยด้วย แล้วถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ล่ะถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ชาวราศีมีนในช่วงนี้คุณแม่ ให้พึ่งได้นะแต่ไม่มากนักเพราะเขาเองก็ไม่ค่อยมีแล้วตอนนี้นะคะ พึ่งพาไม่ได้แต่ถ้าจะพึ่งคุณพ่อพึ่งได้นะคุณพ่อช่วยเหลือเต็มที่คุณพ่อเป็นคนขี้ใจอ่อน ขี้สงสารพึ่งพาได้ แต่พึ่งพาในที่เนี้ย เขาก็ดูตามเหตุตามผลด้วยนะว่าสิ่งที่คุณจะมาขอความช่วยเหลือหรือพึ่งพาเขาเนี่ยคุณเอาไปทำอะไรเขาอาจจะไม่ได้ให้คุณตามที่คุณต้องการเขาอาจจะให้ตามเหตุผลเหตุผลที่เขาถามคุณแล้วเขาก็ให้พึ่งเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าไม่ให้พึ่งเลยทีเดียวพึ่งได้แต่พึ่งพึ่งพาตามเหตุผลทีนี้ที่มีเพื่อนฝูงล่ะเพื่อนฝูงพึ่งได้พึ่งได้ไหมเพื่อนฝูงอ่ะมีแต่จะมาพึ่งเรามีแต่จะมาพูดมาคุยมาขอความช่วยเหลือจากเราทั้งๆที่เขาดีกว่าเราด้วยซ้ำไปนะแต่ว่าเขาดีแต่พูดอ่ะเวลาถึงเวลาที่เราจะไปพึ่งพาเขาเข้าจริงๆอ่ะเขาจะมีวิธีบอกเลี่ยงเราได้โดยที่เราอ่ะไม่กล้าที่จะไปพึ่งเขานะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนฝูงอาจจะพึ่งพาไม่ได้เพื่อนฝูงอ่ะ เขาเจ้าเล่ห์เขามีเล่ห์เหลี่ยมเขาสามารถเอาตัวเขารอดได้เขาไม่อยากที่จะช่วยเขาก็ไม่ช่วยเพราะเขากลัวว่าช่วยไปแล้วเขาไม่ได้กลับคืนนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงว่าถ้าชาวราศีมีนเนี่ย อยากที่จะทำธุรกิจ ลงทุนทำธุรกิจจะประสบความสำเร็จไหม ถ้าทำอยู่กับที่อยู่กับบ้านหรือใกล้ใกล้ที่ใกล้ถิ่นฐานบ้านเกิดไม่ประสบความสำเร็จนะ มันจะได้น้อยอ่ะ มันจะไม่ค่อยมีคนมาสนใจเท่าไหร่นัก อาจที่จะต้องทำต่างถิ่นต่างแดนไกลออกไปถึงจะประสบความสำเร็จ อาจจะเป็นว่าช่วงวิกฤตที่เขาประกาศยกเลิกแล้วนะคะ ถ้าคุณคิดจะทำคุณก็ทำได้ แต่ต้องไปทำที่มันต่างถิ่นต่างแดนหน่อยนะ ก็จะได้รับความช่วยเหลือนะคะ ทีนี้ถ้ามาดูถึงเรื่องความรักกันบ้างนะคะ ความรักของชาวราศีมีน คนโสดล่ะจะเป็นยังไง จะมีใครเข้ามาไหม คนโสดน่ะ จะมีคนเข้ามานะ แต่ทีนี้ตัวคุณเองล่ะ จะพึงพอใจกับคนที่เข้ามาหรือเปล่า ตัวด้วยตัวของคุณเองเป็นคนค่อนข้างรักความเป็นอิสระ มันจึงกลายเป็นว่าเวลาที่มีคนเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจเรา เพราะคุณต้องการคนที่ perfect คนที่คุ้มครองคุณได้ คนที่ดูแลคุณได้ คนที่ไม่ perfect จริงๆเข้ามาแล้วเนี่ย หรือเข้ามาแล้วไม่ถูกต้องตามสเปคที่คุณเลือกก็อาจที่จะไม่ได้ แต่ถ้าคนที่เข้ามาแล้วเป็นไปตามสเปคที่คุณเลือก ความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะพัฒนาถึงขั้นลงเอยกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนเนี่ยสำหรับบางท่านที่อาจจะเจอคนที่ถูกใจหรือบางท่านอาจที่จะเลือกอยู่นั่นแหละแล้วยังไม่เจอคนที่ถูกใจสักที แต่คนที่มีคู่ครองแล้วมีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้ว ช่วงนี้เป็นยังไงบอกได้เลยว่า ช่วงนี้มีอะไรค่อยพูดค่อยจากันนะ คุณอาจที่จะอารมณ์เสียใส่กันด้วยกันทั้งสองฝ่าย ตัวคุณเองก็อารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่าย โมโหง่ายสำหรับคู่ครองของคุณเขาก็แบกรับภาระหลายสิ่งหลายอย่างไว้เหลือเกินกับสิ่งเอ่อกับ ภาระ เศรษฐกิจของครอบครัวนะคะเขาก็ต้องมีเรื่องที่จะหงุดหงิด เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่ามีปากเสียงพูดจารุนแรงใส่กันอยู่ตลอดเวลาระวังนะมันอาจที่จะกลายเป็นว่ามีโอกาสที่จะไปจากกันได้เพราะว่าถ้าคุณไม่ควบคุมอารมณ์นะคะสำหรับชาวราศีมีนใครที่ยังไม่เกิดเรื่องราวนี้เกิดขึ้นหรือในช่วงเดือนนี้ยังไม่เกิดนะถ้าเกิดใครเข้ามาดูในช่วงเดือนมีนาแล้วไปดูช่วงเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษาเพราะฉะนั้นถ้าคุณเกิดรู้เรื่องเรื่องราวก่อนล่วงหน้าดังนั้นคุณไม่ควรที่จะอารมณ์ร้อนใส่กันมีอะไรคุยถามกันดีๆเพราะว่าคู่ครองของคุณเนี่ยเขาแบกรับภาระหลายสิ่งหลายอย่างไหนจะโดนเอารัดเอาเปรียบเรื่องหน้าที่การงานที่จะต้องแบกงานไว้สุมงานมีแต่คนเอางานมาสุมสุมสุมให้เขา ให้เขาอ่ะทำที่บ้านเหรออันเนี้ยเธอเก่งเธอมีความสามารถเขามองเห็นเป็นคนเก่งมีความสามารถก็เลยเอางานมาสุมให้ไหนจะภาวะเศรษฐกิจในครอบครัวอีกล่ะที่เขาจะต้องแบกรับ ที่จะต้องรับผิดชอบทุกอย่างในครอบครัวคนเดียวเพราะฉะนั้นมีอะไรค่อยพูดค่อยคุยกันถ้าคุณไม่ค่อยพูดค่อยคุยกันมีโอกาสที่จะหันหลังให้กันได้มีโอกาสที่จะต่างคนต่างไปได้เช่นกันนะคะเพราะในนี้ไพ่เตือนแล้วว่ายิ่งเดือนหน้าเดือนเมษา ใครที่เข้ามาดูในช่วงเดือนเมษาก็เดือนหน้า แต่ถ้าใครดูในเดือนเมษาก็บอกได้เลยว่า เดือนนี้เดือนเมษามันเป็นพระมันเป็นช่วงที่เรียกว่าสองจิตสองใจสำหรับเขาแล้วนะว่าจะอยู่หรือจะไปดี เพราะว่าถ้าอยู่มันก็รู้สึกอึดอัดถ้าแต่ถ้าเราคุยดีๆกับเขา เขายังสองจิตสองใจอยู่ เพราะงั้นเขายังไม่ได้คิดอยากจะไป เขาต้องการการที่ว่าเห็นอกเห็นใจเขา หรือมีอะไรค่อย เขาเรียกว่าค่อยพูดค่อยจาช่วยคิดช่วยแก้ปัญหา ช่วยกันแก้ปัญหาไปทีละเปาะละเปาะได้ เหมือนกับคุณเป็นเพื่อนคู่คิดของเขา เขาไม่ไปจากคุณง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะคุณก็ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอารมณ์ของเราบ้าง มันจะได้ดีขึ้น เรามาดูว่าชาวราศีมีนสุขภาพจะเป็นยังไงในช่วงเดือนเมษายน ชาวราศีมีน สำหรับ ขอพูดก่อนเลยว่าใครที่ห้าสิบอัพแล้ว ระวังเส้นเลือดในสมองสักนิดนึง อย่าเครียดมาก อย่า อย่าโมโหง่าย เวลาคุณโมโหง่าย คนเราลองสังเกตเวลาโมโหเนี่ย มันต่อให้คุณไม่เป็นความดันความดันมันก็จะขึ้น เพราะว่าเลือดมันจะสูบฉีดแรง เราจะใช้อารมณ์ เราจะใช้คำพูดที่รุนแรง เราจะมีอารมณ์ที่เหวี่ยงง่าย ระวังเส้นเลือดในสมองสักนิดนึงนะคะ ชาวราศีมีนมันจะเกิดขึ้นได้แบบว่าคุณไม่คาดคิด เส้นเลือดอาจจะแตกได้ อาจจะทำให้มีปัญหาได้นะคะ แต่สำหรับใครที่ยังอยู่ในช่วงวัยรุ่นหรือยังไม่ถึงห้าสิบอัพ ก็ระมัดระวังเรื่องการที่ว่าเครียดง่ายโมโหง่าย หงุดหงิดง่าย มันอาจจะปวดหัวเป็นไมเกรน ปวดหัวแบบขั้นรุนแรงด้วยนะ เพราะฉะนั้นน่ะ ใครที่มีเรื่องเครียดๆตัดทิ้งไปได้พยายามทำจิตใจ หรือว่าใครที่กำลังที่จะคิดจะไปศัลยกรรมหน้าไปทำเลยแก้เคล็ดนะคะ เพราะดวงนี้มันจะมีเรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้น ใครที่คิดจะศัลยกรรมจะทำจมูกจะทำตา หรือใครคิดจะทำฟันไปทำเลย แก้เคล็ดไปให้มันมีเรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้น หรือใครที่ ไม่ได้คิดจะทำแบบนี้ คุณไปตรวจสุขภาพ ไปตรวจสุขภาพแบบเจาะเลือดชุดใหญ่ มันจะได้มีเรื่องเลือดตกยางออกแก้เคล็ดไปแล้วก็ไปทำบุญลงศพซะนะคะ เพื่อแก้เคล็ดกันไป ก็สิ่งที่ให้ระวังอีกอย่างคือเรื่องโรคกระเพาะนะ กินข้าวไม่ค่อยเป็นเวลา มันก็จะมีเรื่องโรคกระเพาะมาเยี่ยมเยียนคุณได้ เพราะฉะนั้นแต่มันก็ไม่ถึงขั้นรุนแรง แต่จะจะรุนแรงก็เรื่องความเครียดมากกว่านะคะ เรื่องโรคกระเพาะเรื่องการที่ นั่งนานแล้วไม่ค่อยลุกขึ้นไปฉี่หรือกั้นฉี่ไว้ทีละนั้นทีนานๆแล้วเดี๋ยวค่อยไปฉี่ทีเดียวมันจะกลายเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ระวังเรื่องระบบเพศสัมพันธ์อย่างเช่นถ้า ใครที่อายุห้าสิบอัพไปแล้วอ่ะก็ควรไปตรวจมดลูกนะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูก ถ้าเป็นคุณผู้หญิงแต่คุณผู้ชายก็ไปตรวจเรื่องเอ่อต่อมลูกหมากจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นผู้หญิงก็ระวังเรื่องปีกปีกมดลูก อาจจะมีอะไรที่มันมาแทรกซ้อน หรืออาจจะมีเนื้องอกเกิดขึ้น หรืออาจจะเป็นซีสต์ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงที่ฮอร์โมนกำลังเปลี่ยนแปลงกำลังจะวัยทอง ก็ควรไปตรวจ แต่ถ้าสำหรับวัยรุ่นอยู่ก็อาจจะเป็นการที่ว่ารอบเดือนมาไม่ปกติ แต่ถ้าสำหรับคุณผู้ชายก็ดูเรื่องต่อมลูกหมากนะคะ อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น ระวังเรื่องข้อเท้า ข้อเท้าที่การเดินการเหินที่ไม่ระมัดระวังอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในที่นี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นอาจจะข้อเท้าหลุดข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลง อาจที่จะทำให้เราต้องเดินแบบต้องใช้ไม้ค้ำยันเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับชาวราศีมีนก็ระมัดระวังตรงเรื่องนี้ด้วยนะคะเรามาดูกันว่า เพื่อนร่วมเพื่อนร่วมงานลูกน้องบริวารคิดอย่างไรกับเราจุดอ่อนของเรานะหรืออุปสรรคการทำงานของเรานะ่ะมันคืออะไรเราเป็นเรามาดูอุปสรรคหรือว่าจุดอ่อนของเราก็คือเราเป็นคนที่อยากทำงานอย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ยถ้าเกิดว่าทำงานที่ไหนก็ตามที่ทำแล้วทำให้รู้สึกว่ามันไม่มีความสุขทำให้รู้สึกว่ามันมีเรื่องร้อนเนื้อร้อนใจเนี่ยชาวราศีมีนจะไม่ทนนะ จะมีความรู้สึกว่าฉันชอบทำงานแบบมีความสุขชอบทำงานแบบอิสระไม่ชอบให้ใครมาควบคุมไม่ชอบให้ใครมาเอารัดเอารัดเอาเปรียบมากๆนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าจุดอ่อนของคุณจะอยู่ตรงนี้คุณต้องหัดปฏิเสธพอเวลาคุณถูกคนเอารัดเอาเปรียบคุณไม่กล้าปฏิเสธ คุณเกรงใจมันก็เลยกลายเป็นสุ่มเอาไว้หนักเข้าเดี๋ยวฉันจะออกแล้วฉันไม่อยู่มันจะกลายเป็นแบบนี้ไปมันจะมีความรู้สึกว่าลังเลกับในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ลังเลว่าจะอยู่หรือจะไปนะคะมันจุดอ่อนของคุณตรงนี้คุณต้องการทำอะไรที่แบบอย่างมีความสุขแต่มันจะมีความสุขได้ไหมล่ะถ้าคุณไม่รู้จักปฏิเสธคุณต้องรู้จักปฏิเสธมันถึงจะทำได้มันถึงจะมีความสุขอย่างที่คุณต้องการไม่งั้นคุณก็จะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนงานอยู่เรื่อยๆเหรอเพื่อหนีหนีปัญหาคุณสู้เปลี่ยนแปลงตัวคุณเองจะดีกว่านะคะทีนี้ เพื่อนร่วมงานแล้วเป็นไงเพื่อนเพื่อนร่วมงานเขารู้สึกว่าเขาอยู่ใกล้คุณแล้วเขามีความสุขจะไม่มีความสุขได้ไงก็คุณโดนเพื่อนร่วมงานเกี่ยงงานอ่ะเอางานอะไรมาสุ่มให้คุณคุณไม่ปฏิเสธเพื่อนร่วมงานก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนดีอยู่ใกล้แล้วมีความสุขไงนะคะมันก็เลยดีตรงนี้แต่ส่วนแล้วลูกน้องบริวารลูกน้องบริวารเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนดีนะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นเจ้านายที่ดี ทำให้ลูกน้องเนี่ยทุกคนน่ะอยู่ด้วยแล้วอ่ะสบายใจมีความสุขใครลำบากมามาขอพึ่งพาขอความช่วยเหลือคุณก็ไม่ปฏิเสธนะคะทีนี้เรามาดูว่าสำหรับคนที่ทำงานประจำล่ะเจ้านายเป็นคนยังไงเจ้านายเป็นคนที่เจ้านายเขากำลังมีปัญหานะเจ้านายเขามีปัญหาและแบกรับภาระไว้เยอะจนบางทีเนี่ย ธุรกิจที่เขาทำทำอยู่เนี่ยมันกำลังย่ำแย่ เพราะฉะนั้นน่ะสำหรับใครที่ทำงานอยู่ชาวราศีมีนเจ้านายในช่วงนี้ไม่ใช่เราจะบอกว่าเราจะให้ทิ้งเขาแต่คุณควรหาช่องทางหรือหาอะไรก็แล้วแต่ที่มารองรับคุณไว้ด้วยเพราะตอนนี้เจ้านายแบกรับภาระไว้เยอะจนจะไม่ไหวแล้วนะมันอาจจะมีการยุบตัวหรือปิดตัวลงได้เพราะฉะนั้นน่ะชาวราศีมีนที่ทำงานประจำอยู่ให้ระวังด้วยมองหางานใหม่ๆไว้ในช่วงนี้มองหางานใหม่มันคงจะยากทางที่ดีที่สุดคือมองหาธุรกิจที่จะทำธุรกิจเสริมที่จะมาทำซะไม่งั้นคุณอาจจะกลายเป็นคนตกงานได้นะคะตกงานแบบที่เรียกว่าไม่คาดคิดด้วยนะมันก็อาจที่จะทำให้คุณน่ะรู้สึกว่าทำให้กำลังจะมีเงินอยู่แล้วเงินหหดหายไปเตรียมตัวเตรียมพร้อมไว้ด้วยนะ เรามาดูว่าสำหรับ <coughs> ขออภัยค่ะ สำหรับชาวราศีมีนที่อยู่ในวัยเรียน มีโอกาสที่จะได้เรียนต่อไหม ใครที่จบม หก แล้วอะภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ผู้ปกครองจะส่งเสียให้เรียนต่อมหาลัยจะได้เรียนไหม หรือว่าใครที่จบปริญญาตรีอยากจะต่อโทจะได้ต่อไหม เรามาดูนะคะว่าในช่วงนี้คุณอาจจะลังเลอยู่สองจิตสองใจอยู่ว่าเอ้ยจะเรียนต่อดีหรือไม่เรียนต่อดีอะจะเอายังไงดี พ่อแม่จะไหวไหม จะจะสปอยส่งเราต่อไหวไหม ถ้าเกิดว่าส่งเราแล้วจะต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะ ส่งได้อยู่นะ เอ่ออาจจะกลายเป็นว่าคุณจะต้องสอบเข้ามหาลัยหรือว่าเรียนสถาบันที่มันเป็นของรัฐนะ เขาก็ยังพอส่งเสีย ยังพอช่วยเหลือคุณได้อยู่นะคะ ยังพอที่จะส่งคุณให้ให้คุณจบได้ตลอดรอดฝั่ง แต่ถ้าไปเรียนในเอ่อ ในมหาลัยเอกชนเนี่ยบอกได้เลยว่ามันอาจที่จะทำให้คุณเรียนไม่จบ เพราะว่าเขาจะไม่ไหว มันใช้ค่าใช้จ่ายสูงเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเรียนต่อพยายาม พยายามที่จะต้องเข้าของรัฐบาลให้ได้ แต่ถ้าเข้าไม่ได้จริงๆอ่ะคุณก็ควรจะพักไปสักระยะหนึ่งก่อนนะคะ พักไประยะหนึ่งก่อนแล้ว มาช่วยผู้ปกครองหารายได้ บางทีการที่คุณมาหารายได้เนี่ยมันจะเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งที่ทำให้คุณรู้ว่ารู้ช่องทางการทำมาหากินแล้วคุณอาจที่จะกลายเป็นว่าส่งเสียตัวเองให้เรียนได้ จบได้ด้วยตัวคุณเองได้นะคะ ทีนี้เรามาดูถึงว่าสังคมมองคุณเป็นคนยังไงสำหรับชาวราศีมีนแล้วสังคมมองว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจดี แต่คุณเป็นคนที่ อ่อนไหวง่าย เชื่อคนง่ายหลอกง่ายด้วยนะ เพราะคุณมีนิสัยเหมือนเด็ก บางทีคุณทำอะไรไม่ค่อยได้คิด แต่ว่าเขา แต่คนก็จะมองว่าอยู่ใกล้ชิดคุณแล้วก็มีความสุข เพราะคุณเป็นคนที่สดใสร่าเริงอยู่ตลอดเวลา ถ้าอารมณ์ดีๆนะ แต่ถ้าอารมณ์เสียขึ้นมาขึ้นมานี่ก็คำพูดคำจามันก็จะแรง แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะมองว่าคุณเป็นคนที่มีนิสัยน่ารักนะ สดใสร่าเริง เพราะฉะนั้นถามถึงว่าถ้าเกิดสำหรับคนที่ทำธุรกิจอยู่ล่ะจะประสบความสำเร็จไหม ทำธุรกิจอยู่เนี่ยมันมีโอกาสประสบความสำเร็จแต่ในช่วงนี้ธุรกิจมันยังแบบเป็นไปในทิศทางที่ยังไม่มั่นคงนะ แต่อนาคตข้างหน้ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ เพียงแต่คุณจะทำให้มันสำเร็จได้ คุณต้องทำอะไรแบบตรงไปตรงมา ถ้าคุณทำอะไรที่ไม่ตรงไปตรงมาแล้ว มันจะไม่มันมันอาจที่จะทำให้ เสียเสียมาถึงคุณได้แล้วธุรกิจคุณอาจจะไม่ไปเป็นไปในทิศทางที่คุณ ไม่เป็นไปในทิศทางที่คุณคาดคิดเอาไว้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำอะไรแบบตรงไปตรงมาทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าพึงพอใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสั่งแล้วคุณทำได้อย่างที่เขาต้องการเนี่ย บอกได้เลยว่า อนาคตข้างหน้ามันจะรุ่งเรืองกว่านี้ แต่ในตอนนี้บอกได้เลยว่ามันยังมันยังไปดีกว่านี้ไม่ได้ เพราะว่าต้องเข้าใจภาวะบ้านเมือง ต้องเข้าใจภาวะเศรษฐกิจและวิกฤตที่มันเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝัน แบบไม่คาดฝัน ขออภัยพูดผิดลิ้นพันกันนะคะ แบบไม่คาดฝัน ทุกคนไม่มีใครคิดหรอกมันจะมีอันนี้เกิดขึ้นกับชีวิตเรานะคะ เรามาดูถึงว่าชาวราศีมีนมีเพื่อนเป็นยังไง ชาวราศีมีนเนี่ยเพื่อนคุณนะมันเจ้าเล่ห์คุณมีเพื่อนส่วนใหญ่แล้วเขาอะจะเอาตัวรอดได้ เอาตัวรอดได้เนี่ยเขาเอาตัวรอดแต่เพียงเขาเพียงผู้เดียวนะ เพราะฉะนั้นน่ะ เพื่อนน่ะ ชอบอยู่เหนือเรา ชอบอยากเป็นใหญ่กว่าเรา ดังนั้นน่ะเพื่อนฝูงอ่ะ ก็ต้องเวลาคบเนี่ยคบได้แต่ปากนะ อย่าไปให้ความจริงใจจนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเขาเองอ่ะเขาเอาตัวเขารอดคนเดียวเขาไม่ได้เอารอดเอาตัวเรารอดด้วยนะคะ เมื่อไหร่ที่เราย่ำแย่เนี่ยเขาหนีจากเราแน่นอน เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนมีอย่าเป็นคนที่ขี้ใจอ่อนมากเกินไป คนนั้นก็เพื่อนคนนี้ก็เพื่อนแต่ต้องดูด้วยว่าเขาเป็นเพื่อนเราแล้วเราล่ะ เป็นเพื่อนเขาจริงหรือเปล่านะคะ ต้องคิดตรงนี้ด้วย ทีนี้เรามาดูว่าชาวราศีมีนสิ่งที่คาดหวังอยู่ในใจเนี่ย ยอมทนลำบากยอมเหนื่อยยอมเหน็ดเหนื่อย ยอมลำบากเพื่อคนในครอบครัว คุณเป็นคนรักครอบครัวคนคุณเป็นคนอยากเห็นคนในครอบครัวเนี่ยมีความสุขอยากเห็นคนในครอบครัวสุขสบาย ดังนั้นนะถามว่าตอนนี้เหนื่อยตอนนี้ลำบาก คุณยอมทนไหมคุณยอมทนทำ ต่อให้ลำบากแค่ไหนต่อให้มีความรู้สึกว่าตอนนี้ฉันออกไปเสี่ยงกับ เชื้อโรคนะเนี่ยฉันออกไปเสี่ยงกับโควิดนะเนี่ย คุณก็ต้องยอมออกออกไปเสี่ยงทั้งๆที่ถามว่ากลัวไหมกลัวนะไม่ใช่ไม่กลัว แต่อยากให้คนในครอบครัวสุขสบายจึงยอมทำนะคะมันก็เลยเป็นจุดที่ว่าสิ่งที่ ชาวราศีมีนมีไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ามันไม่ดีมันดีแต่บางทีว่าการดีก็ดีอย่างมีขอบเขตหน่อยถ้ามันเกินไปมันก็จะทำให้ตัวคุณเองนั่นแหละลำบากมากแล้วก็เครียดมากโมโหง่ายหงุดหงิดง่ายได้ด้วยนะคะขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีมีนข้ามผ่านภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นในตอนนี้ไปได้ด้วยดีเพราะว่าภาวะวิกฤตนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นกับชาวราศีมีนเพียงราศีเดียวมันเกิดขึ้นทั้งสิบสองราศีเพียงแต่ว่าในสิบสองราศีเนี้ยในแต่ละราศีอะ พบวิกฤตไม่เท่าเทียมกันมันบางคนก็อาจจะไม่หนักบางคนก็อาจจะหนักมากเลยไม่ใช่ชาวราศีมีนยังไม่ถือว่าหนักมากนะคะในสิบสองราศีมีหนักมากกว่านี้เพราะฉะนั้นน่ะเราข้ามผ่านไปด้วยกันเมื่อวันใดที่ภาวะวิกฤตเข้า เข้าสู่ภาวะปกติแล้ว เราก็จะถึงเส้นชัยไปด้วยกันแล้วคุณจะมองว่าโอ้โห หนักขนาดนี้คุณยังผ่านมาได้แล้วต่อจากนี้ไปอ่ะไม่ว่าอะไรที่หนักกว่านี้มันไม่มีอีกแล้ว อุปสรรคอะไรในชีวิตที่จะเข้ามาคุณก็สามารถที่จะฟันฝ่ามันไปได้เพราะหนักขนาดนี้คุณยังผ่านมาแล้วได้เลยนะคะ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีมีนแล้วค่ะเป็นกำลังใจให้กันนะคะเป็นกำลังใจให้กันทุกๆฝ่ายขอให้ข้ามผ่านไปได้ด้วยดีพบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ